สวัสดีครับพบกับ ARK PUGNACIA กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นไอ้กิฟฟินดีกว่านะครับโอเคกิฟฟิน รู้สึกว่ามันเหมือนต้นไม้มากเลยครับ นี่เหมือนกับต้นไม้มากเลยมา งั้นเอาลิฟกิฟฟินไปเล่นดีกว่านะครับ นี่บินไวด้วยครับ ยอดเลย ยอดไป ไปที่ไหนดีวะ มันน่าจะสนุกนะครับไป มีสไปโนสีชมพูด้วยเลือดเท่าไหร่วะ ทัดก่อนนี่มัน Primal Spino นี่หว่าโอเคก็ดูเหมือนว่าเราจะไปเที่ยวด้วยแล้วก็จับสัตว์ด้วยนะครับ ทำภารกิจหลายอย่างนะครับโอเคมีนกสีชมพูด้วยนี่หว่า ลองดูดินกสีชมพูเท่าไหร่ เลเวลน้อยมาก ไป ไม่อยากเสียเวลาเฮ้ย Ancient Mosasaur เห็นได้ชัดเลยครับ นี่ครับ Ancient Mosasaur ขนาดน้ำตื้นๆมันยังอยู่เลยครับผมก็ต้องไปที่ดินแดนทะเลทรายตลอดเลยนะครับเพราะว่าดินแดนทะเลทรายมันมีสัตว์เยอะมากนะครับ แล้วก็เกาะลอยฟ้าด้วยครับ เกาะลอยฟ้านี่มีเยอะมากเลย นี่แต่ผมไม่รู้ว่าคอมมันกระตุกเหี้ยอะไรนักหนาเสียเวลาไม่ได้แล้วครับนี่มันมังกรไฟนี่หว่า นี่มีนกของ PUGNACIA ด้วยครับนกยุง ไม่ใช่ดิไก่งวงครับ ทำไม ทำไมวะ ฮะ อ้าว นี่ ปั้งเดียว ตายเลยครับ ไม่รู้ว่าโดน damage ของใคร แล้วก็มีแรด มีทีเล็กด้วยครับ โอเค ไป เอาไง เอาไง หืมเอาไงหืม เออมาดิ มาต่อสู้ด้วยล่ะ อืม เออแล้วก็อย่าเอาเครื่องมือของอิเล็กทรอนิกส์มาด้วย ทำไมผมต้องฆ่าทีเล็กตัวนี้นะครับมันเลเวลน้อยมากนะครับ น้อยยันบอกไม่ถูกเลยครับ ทำไม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขึ้นมาเลย นั่นแหละ อ้ายเห็นหรือยังครับ ว้าว เฮ้ยแดกเนื้อต่อนั่นแหละไป เป็นภาพที่หาดูได้ยากเลยครับเป็นภาพการต่อสู้นะครับที่หาดูได้ยากมาก ข้างล่างนี่คือตัวอะไรอ่ะ ช้างแมงมอสเหรอ เป็นช้างที่สวยงามมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าได้ช้างตัวนี้มานะ จะดูดีมากๆเลยลองดูนี่ว่าช้างตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เป็นตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมีย นะครับส่วนตัวนั้นล่ะ ตัวนั้นก็คือตัวเมีย เสียดายที่มันไม่ใช่ตัวผู้นะครับ แล้วก็มีงูด้วยอ้าว ไป มีนกอะไรบ้าง เป็นนกอาเจนธรรมดาหรือเป็นไอ้ Primal อาเจนวะ ตัวนั้น Primal อาเจนครับ อะไร อะไร ทำไม ล่วงไปซะ แล้วก็มีไอ้ ทีเล็กอีกครับเป็นพวกเทค เลเวลน้อยมากนะครับเสียดายยังเลย แล้วก็มีทีเล็กสายฟ้าด้วย โอ้เป็นทีเล็กสายฟ้าที่เลเวลดีนะครับน่าเสียดายได้เป็นตัวเมีย อันนี้คืออะไร เทคเล็กเลเวล สองร้อยกว่านะครับมันจับไม่ได้เลยหรือไงวะ เสียดาย มา เสียดายที่มันจับไม่ได้ครับ ไป ขี้เกียจเสียเวลากับมันละ แล้วก็มีพาราเซอร์ติดเชื้ออีกครับ มีพาราเซอร์ติดเชื้อมาก ติดเชื้อ ติดเชื้อติดเชื้อว่าไงหนอน อ่าตายยังไง หนอนมันห้าวครับ ต้องฆ่ามัน เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่น่ารำคาญมากๆเลยแต่ถ้ามาเป็นพวกเราเนี่ยถือว่ามันดีมากๆเลยครับแต่ถ้าเป็นพวกป่านะครับมันก็ เป็นสิ่งที่ไม่ชอบมากเลยมีวานอวกาศด้วยเลเวลดีมากเลย แต่มันก็จับได้ดีนะครับมีตัวอะไรมาเกิดตรงแถวนี้บ้างพยายามต้องค่อยๆบินให้มันแบบว่าระมัดระวังป่าไม้แดงนะครับเพราะว่าป่าไม้แดงกินกราฟิกสูงนะครับ อาจจะมีการ lag หรือกระตุกหรือเกมหลุดเลยก็ได้นะครับ ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้าใครคอมไม่แรงจริงนะครับ มาป่าไม้แดงไม่ได้เลยครับนี่ ตรงนี้นะครับป่าไม้แดงเนี่ยก็มีสัตว์มาเกิดเยอะเหมือนกันนะครับให้เลือกหลากหลายเหมือนกันนะครับ ถ้าใครคอมดีๆหน่อยนะครับก็ สามารถไปนี่ได้เลยครับ โอเค ไป ก็สามารถไปที่พื้นที่กระตุกกระตุกแบบนี้ได้ครับเมื่อกี้กระตุกมากเลยครับ กระตุกอย่างแบบไม่น่าเชื่อ อันนี้นกเลเวลเท่าไหร่สามเก้า เลเวลน้อยมาก นะครับ โอเคลงจอดก่อนลงจอดแบบแบบแข็งทื่อ ไปกันเลยดีกว่า ตรงชายหาดนี่มีอะไรบ้างวะ มีนกสวยงามด้วยครับ เลเวลดีตัวผู้ด้วย โอเค โอเคเลยแต่ก็ต้องรอระวังไมโครซีแรปเตอร์นะครับ ไมโครซีแรปเตอร์เนี่ยมันชอบกระโดดนะครับ ต้องระวังให้ดีเลย ฆ่าก่อนก่อนที่มันจะเป็นเสี้ยนหนามนะครับ นี่อีก ไมโครซีแรปเตอร์ตัวใหญ่ด้วยครับ เมื่อกี้นุกไปไหนละมันไปทางนั้นใช่ไหม โอเค น่าจะใช้อาวุธบนตัวได้มังกิฟฟินตัวนี้ เดี๋ยวเราลองดูก่อนครับ ใช้ได้ครับอาวุธบนตัวมันโอเคอ๋อต้องเก็บธนูก่อน ต้องเก็บธนูก่อนครับ เพื่อจะให้มาเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ อันนี้คืออะไร นก เลเวลแย่ไปหน่อย แล้วก็ อ้าว นกตัวสวยๆดีๆมันหายไปไหนแล้วล่ะ ไม่ใช่มันหายไปเหรอ หรือมันบินอยู่ตรงนี้ นี่ป่ะไม่ใช่ นั่นคืออะไรอะ ตัวอะไรฮาโน่เหรอเอ้ย ทำอะไร มันอยู่ตรงไหนของมันวะนกพวกนี้ เมื่อกี้เป็นเลเวลร้อยสี่สิบกว่าด้วยครับเป็นตัวผู้อย่างดีแล้วมันไปไหนวะเนี่ย ดูดิ เสียดายวะ นู่นวะ ไม่ใช่ นั่นล่ะ เป็นนกที่เลเวลดีมากๆเลยครับนี่เปล่าวะ นี่เลเวลสองร้อยกว่าตัวผู้ ไม่ใช่มันเป็นเลเวลร้อยสี่สิบกว่าผมจำได้นะครับ มันอยู่ไหนแล้ว เฮ้ย หายไปไหนวะ นี่กูต้องเสียเวลามาตามนกเหรอ นกอยู่ไหนวะเนี่ย แม่งเอ้ยหาไม่เจอว่ะ ต้องรีบจับมันเลยครับ ไม่งั้นไม่ทัน อันตราย ไม่มีอ่ะ ไป ไปกันเลยดีกว่า airdrop มีอะไรบ้าง โอ้ มีแต่พวกเหล็กนะครับไป เออ ป่าไม้แดงสัตว์เกิดเยอะมากมันถึง lag นี่เองนะครับ มัน lag เพราะไอ้ภาพคมด้วยแล้วก็ lag ไอ้ตรงสัตว์เกิดเยอะด้วยนะครับ เรามาเที่ยวด้วยแล้วก็มาดูสัตว์ด้วยนะครับ หลายๆอย่างก็เสียดายนะครับว่า part ที่แล้วผมก็เสียดายงูตัวสีน้ำเงินนะครับ เสียดายมากเลย ไอ้ดอกสีเขียวมีอะไรบ้าง ที่ขี่ของสามเผาไทโซโนท็อปนี่หว่า ไหนบ้างอะผมต้องหาการ์ดจอแบบสูงๆนะครับเพื่อจะเอามาเล่นในเกมนี้โดยเฉพาะเลย ไม่งั้นมัน กระตุกแบบเนี้ย ผมคงเล่นแบบไม่นานหรอกครับ ต้องหาให้เจอ ไม่รู้ว่า จับตัวอะไรได้บ้างนะครับ กิฟฟินสีดำเหลืองเลเวลสามหนึ่งข้างล่างก็เป็นสีเขียว อ๋อใกล้กับกีก้าน้ำแข็งด้วยนี่หว่า อันตรายมากเลยครับ แต่กีก้าน้ำแข็งเนี่ยก็น่าจับเหมือนกันนะครับ เราก็ต้อง ดูเรื่อยๆดีกว่า ผมคิดว่าตรงนี้มันก็น่าจะมีสัตว์มาเกิดเยอะเลยครับ ดูเรื่อยๆก่อน มีวานอวกาศสีแดงเหมือนกับลาวาเลยครับ นี่ครับโอ้ยเหมือนลาวามากเลย ช่างเป็นอะไรที่ สวยงามมากเลยครับ แล้วก็ลองปิดกล้องดู สวยงามสวยงามครับ ไป ไปกันเลยดีกว่าโมเรลาท็อป เป็นตัวผู้ด้วยครับงั้นผมเอาโมเรลาท็อปเลยด้วยกัน โอเค เอาโมเรลาท็อปนั่นแหละ โอเคได้แล้วครับ ส่วนตอนนั้นเลเวลเยอะไหมเลเวลน้อยมาก โอเคเราน่าจะมีเบอร์รี่ให้มันมันกินอะไรได้บ้างเนี่ย ดูใหม่ดิสงสัยต้องให้เบอร์รี่มันจริงๆครับเก็บก่อน แล้วก็ฟาร์มเบอร์รี่เอามา โอเค แล้วก็เอาใส่ไปเลยครับเบอร์รี่ขนาดนี้ ใส่ไปเลย ได้แล้วครับ โอเคโมเดลาท็อป สวยงาม แล้วก็ เอามันกลับบ้านเลย ไปบ้านอยู่ตรงนี้ อยู่ครับ โอเคไป อย่างน้อยเราก็ได้สัตว์ตัวหนึ่งมาดูเล่นนะครับ ส่วนมากผมจะเน้นจับสัตว์มากกว่าการฟาร์มนะครับอันนี้กีก้าน้ำแข็ง เจอแล้วครับกีก้าน้ำแข็ง ดูดีมากเลยครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น ไออะโลป่ะเป็นอะโลแล้วก็ตรงนี้มีทีเล็กด้วยครับ กีก้าน้ำแข็งเลยเราเจอแล้วครับ เลเวลดีด้วย สุดยอดเลยแล้วก็ค่าสลบนี่เยอะมากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วครับโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยไปกลับบ้านกันเลยดีกว่า ไปกันเลย โอเคในที่สุดก็ถึงบ้านแล้วครับโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ